สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง Over Green House กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะเพื่อนๆอากาศดีเนาะตอนนี้ก็บ้านผมมีแดดแล้ว เพิ่งฝนตกไป สองสาม วันนี้เองเนาะวันนี้แดดดีเดี๋ยววันนี้เรามา ทำน้ำเขียวกันดีกว่าเนาะเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนาะไปดูน้ำเขียวของผมก่อนที่ผมตากไว้ข้างนอกเนาะว่ามันเขียวแค่ไหนเนาะมีประสิทธิภาพในการเลี้ยงไรแดงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นน้ำเขียวเนาะที่ผมทำไว้นี่เลยเขียวมาก ผมก็ทำไว้ทั้งหมดนะครับสิบเจ็ดอ่างเอ้ยไม่ใช่สิบเจ็ด สิบสี่อ่างนะครับสิบสี่อ่างก็ ผมจะใช้วันละสองอ่างเนาะก็ ครบเจ็ดวันพอดีแหละผมก็วนรอบใช้ครบเจ็ดวันเลยเนาะก็ ผมจะตักใช้วันละสองอ่างเนาะ ก็สำหรับวันนี้ผมจะใช้สองอ่างนี้นะครับ ผมก็ตากมาอย่างน้อย หกเจ็ด วันแล้วแหละสองอ่างนี้ก็เขียวมากเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะตักให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เป็นอ่างที่ผมจะใช้วันนี้เนาะ นี่นะครับ เขียวไหมครับเพื่อนๆนี่ อันนี้ผมก็ตากแดดตากฝนไว้อย่างนี้นะครับฝนตกผมก็ไม่ได้ปิดเนาะก็ไม่เคยเจอโรติเฟอร์โรติเฟอร์ลงเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ตากแดดตากฝนไว้ ฝนตกมาหนักๆมันก็ล้นมันก็ยังเขียวเหมือนเดิมเนาะ อันนี้ก็เป็น สายออกซิเจนเนาะผมก็เอาเป่าไว้แบบนี้เพราะผมขี้เกียจมาคนบ่อยๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีก็เป่าไว้อย่างนี้ก็ได้เนาะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีก็ ต้องมาขยันคนบ่อยๆเนาะ ก่อนจะไปดูส่วนผสมนะครับเพื่อนๆเราเดี๋ยวเรามาดูนี่ครับไรแดงที่ผมทำไว้เนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะครับว่าน้ำเขียวที่ผมทำเนี่ย มันมีประสิทธิภาพในการเลี้ยงไรแดงแค่ไหนเนาะอันนี้ผมจะทำไรแดงไว้ก็ทั้งหมดก็มี สองชุดเนาะผมจะทำไว้สองชุดวนรอบ สองวันเนาะเพื่อเว้นระยะให้ไรแดงเขาแตกตัวนะครับ เพื่อนๆที่จะเลี้ยงไรแดงก็ต้อง วนรอบไรแดงให้ได้เนาะเพราะว่าไรแดงเนี่ยมันมีระยะแบ่งตัวของเขาเนาะ โอเคนี่เดี๋ยวผมพามาดูเลย นี่นะครับไรแดง อันนี้คือผมเพิ่งปล่อยไปเมื่อวานนะครับ ปล่อยไปเมื่อวานแล้วก็วันนี้ก็จะตักใช้แล้วนะครับ นี่ครับ บูมไหมครับเพื่อนๆ พอปล่อยไรแดงไปเนี่ยเขาก็จะกินน้ำเขียวจนน้ำกลายเป็นสีน้ำตาลเลยเนาะจากน้ำที่เป็นสีเขียว เพื่อนๆน่าจะเห็นชัดนะครับ อ่างเล็กก็เลี้ยงได้นะครับเพื่อนๆนี่อ่างเล็กเห็นไหมเอ่ยนี่ อาหารไรแดงนี่สำคัญนะครับ เรามีไรแดงเยอะเราก็สามารถเลี้ยงปลาได้เยอะขึ้นเนาะ นี่นะครับ อาจจะไม่บูมเท่าของคนอื่นเนาะแต่ผมมีใช้ทุกวันอันนี้มั่นใจแน่นอนครับ ไม่ต้องไปหาซื้อไม่ต้องตื่นแต่เช้าไปตักเนาะเรามีใช้ทุกวันเราก็เตรียมไว้ทุกวันเนาะเพื่อนๆวนรอบ วนรอบทำไรแดงไว้ทุกวันทำน้ำเขียวไว้ทุกวันเรามีใช้แน่นอนครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีการทำ วิธีการผสมปุ๋ยเนาะเดี๋ยวผมไปผสมปุ๋ยให้ดูแล้วก็ละลายปุ๋ยไว้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราไป ทำน้ำเขียวกันดีกว่าครับ โอเคครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูส่วนผสมของน้ำเขียวของผมก่อนเนาะว่าผมใช้อะไรบ้าง ก็มีนี่ครับอย่างแรกเลย ปุ๋ยยูเรียเนาะ ปุ๋ยยูเรีย ก็สูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ แล้วก็ต่อไปนี่ครับ ปุ๋ยสูตรเสมอเนาะเพื่อนๆจะใช้สูตร สิบห้า หรือ สิบหก ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยแล้วแต่สะดวกเนาะ เพราะว่าบางที่ก็มี สูตร สิบห้า ขายแบ่งขายเนาะบางที่ก็เป็นสูตร สิบหก แบ่งขายเนาะ อันนี้ของผมจะเป็นสูตร สิบห้า นะครับนี่ครับ เป็น สิบห้า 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 เนาะสูตรเสมอของผมแล้วก็ ต่อไปจะเป็นนี่ครับ อาหารไก่เล็กนะครับเพื่อนๆอาหารไก่เล็ก อันนี้ก็แล้วแต่สูตรของใครของมันเนาะว่าใครจะใช้อะไร แล้วแต่ด้วยเนาะเพื่อนๆบางคน ของบางที่เขาเขาก็อาจจะใช้เป็นอาหารปลาดุกเนาะ อาหารปลาดุกบางคนก็เป็นอาหารไก่อย่างผมใช้อาหารไก่เล็กเนาะแล้วก็อย่างของบางฟาร์มเขาก็จะใช้ รำข้าวรำละเอียดเนาะ หรือ มีอะไรอีกอะ ปูนขาวบางคนเออปูนขาวครับบางคนก็จะใส่ปูนขาวด้วย อันนี้แล้วแต่สะดวกเลยเนาะ เพื่อนๆก็รับชมไปแล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้เป็นสูตรของตัวเองได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญมากนะครับเพื่อนๆอันนี้ต้องมีเลยเป็นอามิอามินี่นะครับ อามิเนาะถามว่าอามินี่คืออะไรอามินี่คือกากผงชูรสเนาะ กากผงชูรสเนาะเพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านสินค้าเกษตรทั่วไปเนาะแต่จะหายากนิดนึงนะครับ มันจะมีเป็นบางที่นะครับเพื่อนๆในอามิอามิเนี่ย แต่ที่มีแน่นอนคือเพื่อนๆสามารถซื้อในพวก Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะครับอันนี้มีผมเคยซื้ออยู่แต่ว่าค่าส่งเขาจะแพงนิดนึงเนาะเพราะว่าเขาขายเขาชั่งน้ำหนักเอาเนาะ แต่อันนี้นี่คือผมไป ขอแบ่งซื้อจากพี่ที่เขาทำฟาร์มปลากัดเหมือนกันเนาะเขาจะซื้อใน แบบ เยอะเขาจะซื้อแบบแกลลอนใหญ่ๆเลยเนาะแบบเป็นพันลิตรนะครับผมก็ไปขอซื้อเขาทีละห้าลิตรหกลิตรเนาะก็เอามาแบ่งทำโอเคส่วนผสมมีอะไรบ้างเพื่อนๆมาทวนกันเนาะก็มี ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยสูตรเสมอเนาะ อาหารไก่อาหารไก่เล็กนะครับแล้วก็อามิอามิ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คือหัวเชื้อน้ำเขียวเนาะเพื่อนๆ หัวเชื้อน้ำเขียวนี่ก็สำคัญนะครับถ้าเพื่อนๆมีเยอะหรือว่าอย่างน้อยควรจะมีนะครับจะทำให้น้ำเขียวของเพื่อนเขียวเร็วนะครับ หรือว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีเนาะก็สามารถ ใช้สูตรแบบนี้ครับทำเลยแล้วก็ตากแดดแต่จะใช้เวลานานหน่อยนะครับกว่ามันจะเขียวเพื่อนๆต้องคอยมาคนบ่อยๆนะครับ มันเขียวเหมือนกันครับแต่จะใช้เวลานานกว่า คนที่เขามีหัวเชื้อน้ำเขียวเนาะ สำหรับหัวเชื้อน้ำเขียวนี่ก็สามารถหาซื้อได้เหมือนกันนะครับตาม Lazada Shopee เหมือนกันหรือว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มี กรมประมงนะครับกรมประมงที่เขาอยู่ใกล้ๆบ้านเพื่อนๆอ่ะ เขาจะทำน้ำเขียวไว้ของเขาเหมือนกันนะครับเอาไว้เลี้ยงไรแดงสำหรับลูกปลาพันธุ์เล็กของเขานะครับ เพื่อนๆก็ไปสามารถขอเขาได้เนาะถือขวดแบบนี้ไปเลยผมเคยไปขอเนาะเนี่ย ผมเคยไปขอเนาะเขาก็จะให้มาอย่างนี้เลยน้ำเขียวเต็มขวดนี้เลยฟรีนะครับผมเคยไปขอเนาะแต่ก็ไม่รับประกันว่า <laughs> ฟรีทุกที่หรือเปล่านะครับเพื่อนๆของผมไม่เคยไปขอนี่เขาให้ฟรีเนาะเขาให้ผมมาอย่างเงี้ยสองขวดก็สองลิตรเนาะแล้วผมก็เอามาขยายเอง โอเคครับเดี๋ยวเรามา ละลายปุ๋ยใส่ขวดกันเนาะเดี๋ยวผมจะละลายปุ๋ยใส่ขวดนี้นะครับเพื่อนๆผมก็จะใช้สองขวดนี้ครับเพราะวันหนึ่งผมจะใช้น้ำเขียวก็สองกะละมังเนาะก็จะทำสองขวด เดี๋ยวผมจะขึ้นสูตรให้เพื่อนๆ ได้รู้ก่อนเนาะว่าผมใช้สูตรยังไงบ้างก็มี ปุ๋ยยูเรียนะครับ ปุ๋ยยูเรียก็เป็น หนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับผมก็จะใช้สองช้อน ถ้าเทียบจากกะละมังของผมเนาะก็ประมาณ สี่สิบลิตรนะครับประมาณนะครับเพื่อนๆไม่ได้เป๊ะเนาะ ต้องประมาณเอานะครับเพราะว่า เราตากแดดไว้มันก็มีการที่น้ำมันลดลงไปบ้างฝนตกน้ำก็เพิ่มขึ้นมาบ้าง เราก็ รับประกันไม่ได้เนาะว่าน้ำในอ่างเรามันจะมีกี่ลิตรเนาะเราก็ผสมในอัตราส่วนประมาณนะครับประมาณเอาก็ จะใช้ หนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับผมใส่ไปแล้วสองช้อนนี่เนาะ โอเคใส่ไปแล้วสองช้อน ต่อไปก็อีกขวดนึง โอ้ยล้ม อีกขวดหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ใส่สองช้อนเหมือนกันเพราะ ผมตีไปว่ามันเป็นสี่สิบลิตรเนาะ เป็นหนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ เพื่อนๆใส่ไปเลยตักประมาณเท่าไหร่ก็ได้นะครับจะพูนหรือว่าจะเขย่าออกก็ได้นะครับตักไปเลยครับสองช้อน โอเคนี่ครับ ต่อไปก็ปุ๋ยเสมอนะครับเหมือนกันครับหนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ใส่ไปเลย ผมก็จะใช้อ่างละสองช้อนนะครับอันนี้ เพื่อนๆก็ต้องไปคำนวณของภาชนะของเพื่อนเองเนาะ เพื่อนๆก็ดูสูตรไปแล้วก็ไป คำนวณเอา อันนี้ก็หนึ่งช้อนนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรเหมือนกัน เราก็ใส่ไปสองช้อน โอเคครับต่อไปจะเป็นอาหารไก่เล็กเนาะอาหารไก่เล็กนี่จะปรับขึ้นมาหน่อยเป็นสองช้อนนะครับ สองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ เราก็ตักไปเลย อันนี้ผมจะใช้สี่ช้อนนะครับ สองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็เอาไปคำนวณภาชนะของเพื่อนๆเองเนาะ ไปก็นี่ อีกอ่างหนึ่งก็ใส่เหมือนกันนะครับ สองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ เพื่อนๆคนไหนที่งงเนาะสามารถ คอมเมนต์ถามผมได้เนาะเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนะครับ อาจจะมีเพื่อนๆที่ไม่เข้าใจเนาะก็สามารถทักมาถามกันได้นะครับ เพื่อนๆต้องไปคำนวณกันเองเนาะภาชนะของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะครับแต่สูตรสามารถปรับไปใช้ได้เหมือนกันเนาะ ก็ต่อไปเราจะใส่อามิเนาะ อามิอามินี่มันเป็นน้ำเนาะผมก็จะใช้แก้วตวงนะครับนี่ผมทำขีดไว้แล้วเนาะ อามินี่ก็ใช้อัตราส่วนเหมือนน้ำเออเหมือน อาหารไก่เล็กนะครับคือสองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับเพื่อนๆผมก็ใส่ไปเลยอันนี้ผมทำไว้แล้วเนาะผมวัดไว้แล้วว่าอันนี้คือ สี่ช้อนนะครับผมก็จะใส่เลย เพราะผมใช้สี่ช้อนนะครับเพื่อนๆ นี่ไม่ต้องเป๊ะนะครับเพื่อนๆเนี่ยผมว่าเทเกินเทไม่ถึงบ้างนะครับบางวันแล้วแต่ ขอแค่มีใส่ก็พอครับ ใส่ไปเลยอย่างนี้เนาะ อามินะอามินะครับ สองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ ผมทำแก้วตวงมาแล้วเนาะ เพื่อนๆก็ไปคำนวณของเพื่อนๆเองตามภาชนะของเพื่อนๆเลยครับ อ๋อ โอเคก็ใส่ไป แค่นี้นะครับ แล้วต่อไปเราก็จะเติมน้ำลงไปนะครับ เพื่อละลายปุ๋ยให้มันเข้ากันเนาะเพื่อนๆ ใส่ไปเลยครับ ใส่น้ำน้ำเปล่านะครับเพื่อนๆ ใส่ไปเลย ให้เต็มขวดเลย เอ ได้แล้วครับเพื่อนๆ อันนี้เราก็ผสม สูตรปุ๋ยทุกอย่างของเรารวมไปในขวดแล้วเนาะ นี่นะครับเพื่อนๆ เราก็ผสม ปุ๋ยของเราทุกอย่างนะครับ ไว้ในขวดแล้ว เราก็ปิดฝา แล้วก็เขย่าเนาะ เขย่าให้มัน ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันนะครับ หลังจากนั้นเราจะทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ให้ปุ๋ยและส่วนผสมทุกอย่างมันละลายเนาะ ให้ละลายเป็นน้ำเดียวกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปกรองเพื่อทำน้ำเขียวเนาะ สำหรับระยะเวลานี้นี่แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ แต่ของผมนี่คือแค่ให้มันละลายเนาะ ปกติผมก็ตอนเช้าผมจะมาทำแบบนี้ไว้นะครับ แล้วก็ไปตักไรแดงให้อาหารปลาของผมเรียบร้อยจนเสร็จหมดนะครับ แล้วก็มาค่อยมาทำน้ำเขียวเนาะ ผมก็จะใช้เวลาแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะจนปุ๋ยมันมันละลายนะครับเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆคนไหนนะครับ จะใช้เวลาคือเราทำไว้วันนี้แล้วพรุ่งนี้เราค่อยเอาไปใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ไม่ควรเกินสองวันนะครับ เพราะว่ามันจะเน่านะครับ <laughs> ไอ้ปุ๋ยไอ้อาหารไก่อย่างนี้นะครับ ถ้ามัน มันอยู่ในน้ำนานๆแบบนี้มันจะเน่าเนาะมันจะใช้ไม่ได้ก็อย่าให้มันเกินหนึ่งวันหรือสองวันเนาะเพื่อนๆที่ทำไว้ค้างคืนนะครับ ค้างคืนก็ได้ครับก็ดีเหมือนกัน เพราะว่า น้ำปุ๋ยเนี่ยมันจะละลายเข้ากันได้ดีที่สุดเนาะแต่ของผมก็คือชั่วโมงสองชั่วโมงแค่ปุ๋ยที่ใส่ละลายก็พอแล้วครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็ไปให้อาหารปลาของผมก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปทำน้ำเขียวกันต่อครับ ได้เวลาแล้วครับเพื่อนๆอันนี้ก็เราก็ทิ้งไว้จนปุ๋ยเขาละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนาะก็เดี๋ยวเรา ก็เอาไปกองใส่อ่างน้ำเขียวกันครับ ผมก็จะใช้กระชอนนี้ด้วยเนาะในการกรอง กระชอนอันนี้จะใช้แยกจาก กระชอนที่ใช้ตักไรแดงนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเราเอากระชอนตักไรแดงลงไปกองเนี่ย มันจะทำให้มี ไรแดงนะครับมันตกลงไปในอ่าง น้ำเขียวแล้วเนาะเพราะว่าอ่างนั้นมันเป็นอ่างที่เราไม่ต้องการไรแดงเนาะ เราต้องการน้ำเขียวนะครับถ้ามีไรแดง ไปอยู่ในนั้นสักตัวสองตัวหรือว่ามีไข่เขาตกลงไปเนี่ย รับรองน้ำเขียวเราพังหมดแน่เนาะเพื่อนๆไป ไปกัน นี่นะครับเพื่อนๆผมก็ ตัก น้ำเขียวไปใช้แล้วเนาะสองอ่างเลย อันนี้ผมก็จะเหลือไว้อ่างละประมาณแค่นี้เนาะนี่เนาะ เหลือไว้เพื่อเป็นหัวเชื้อน้ำเขียวที่เราจะใช้ถัดไปนะครับ ต่อไปแล้วก็เราก็นี่ครับ เราจะมากรองเนาะเราจะกรองเอาแต่น้ำนะครับ พวกเศษ พวกเศษปุ๋ยเศษอาหารไก่เราจะไม่เอาเนาะเราจะเอาแต่น้ำที่มันผสมกันแล้วนะครับ แล้วก็เทเลยนี่ เราจะกรองโดยที่เราจะไม่บีบนะครับเพื่อนๆ เราแค่น้ำเขาเนาะเราจะไม่บีบนะครับถ้าเราบีบปุ๊บมันจะมีเศษอาหารไก่เศษ อาหารที่เราไม่ต้องการนะครับลงไปด้วยมันจะทำให้น้ำเขียวเราเน่าได้นะครับถ้าวันไหนที่มันไม่มีแดดนะครับ เรากรองเอาแค่น้ำเนาะแล้วก็เศษที่เหลือนี้ เราทิ้งนะครับเราไม่ต้องบีบคั้นน้ำเขาออกเนาะเราทิ้งไปเลยนะครับไม่ต้องเสียดาย โอเคเราก็มา กรองอีกอ่างนึงเนาะ ผมจะใช้แบบนี้นะครับวันละสองกะละมังสองอ่างนะครับ เราก็กรองเหมือนกันครับเพื่อนๆ เอาแค่น้ำเนาะเราจะไม่เอาเศษอาหารลงไปด้วย สิ่งสำคัญเลยนะครับเพื่อนๆกระชอนที่ใช้กองเนี่ยห้ามไปตักไรแดงนะครับ ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆบอกว่าเอาไปตักแล้วล้างแล้วไม่เป็นไรไม่ได้นะครับ มันมีเศษไรแดงติดตัวเดียวนี่ก็คือเขาจะมาแตกตัวในอ่างน้ำเขียวแล้วเนาะ แล้วเขาก็จะกินน้ำเขียวเราโดยที่เราจะไม่มีน้ำเขียวใช้วันต่อไปนะครับ อันนี้ต้องระวังมากๆเลย มาตักน้ำเขียวไปใช้ก็เหมือนกันเนาะเพื่อนๆล้างมือล้าง ขาล้างให้สะอาดเนาะอย่าให้มีอะไรแดงติดตามเสื้อผ้าเรามาด้วยเนาะ ถ้ามาหล่นในนี้ก็คือจบเลยเนาะ วันเดียวแค่นั้นนะครับเขาแตกตัว กินน้ำเขียวเราหมดแน่นอนอันนี้เรากรองเสร็จแล้วเราก็ทิ้งนะครับไม่เอา โอเคครับเพื่อนๆหลังจากนั้นเราจะเติมน้ำนะครับ ถามว่าเติมเท่าไหร่ก็เติมไปให้เต็มเลยครับ เราเติมน้ำให้เต็มเลยเนาะ ก็น้ำประปาธรรมดาเนี่ยแหละครับเปิดจากก๊อกเลย นี่นะครับเพื่อนๆผมก็เติมน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะสองอ่างเลยเติมจนเต็มเลยนะครับ ไม่ต้องไปกังวลนะครับว่าเราคำนวณปุ๋ยมาเท่านี้เราใส่ไปน้ำไปเยอะเกินหรือเปล่า เราตากแดดนะครับอย่างน้อยสาม สามสี่วันอะบางบางทีผมก็ตากเป็นเจ็ดวันเลยเนาะกว่ามันจะเขียวอะ ก็น้ำมันจะลดลงไปเยอะเลยนะครับก็พอดีเลยครับประมาณสี่สิบถึงหกสิบลิตรพอดีเนาะ ต่อไปก็เราก็คอยมาคนบ่อยๆนะครับสำหรับ ใครที่ขี้เกียจเนาะผมก็แนะนำเลยนี่ครับ ใส่หัวออกลงไปนะครับให้หัวออกช่วยเป่าเนาะผมก็ไม่ค่อยมาคนบ่อยๆหรอก ผมก็จะใช้หัวออกซิเจนเนี่ยเป่านะครับ เราก็ใส่ไปเลยอ่างใหม่เราก็ใส่ไปก่อนนะครับ วันไหนผมเดินผ่านมาผมก็จะมาคนเนาะ ก็คนด้วยแล้วก็ใช้หัวหัวออกซิเจนเป่าด้วยก็ ประมาณ สามสี่ วันก็ใช้ได้แล้วนะครับแต่ของผมก็วนครบเจ็ดวันพอดีก็ประมาณ หกเจ็ด วันนะครับถึงจะครบรอบ ก็ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าอ้าวแล้วเมื่อไหร่จะใช้ได้ก็จนกว่ามันจะเขียวเนาะ เพื่อนๆก็สามารถ วักน้ำอย่างเงี้ยดมได้เลยครับ ถ้ามันดูเขียวแล้วแล้วก็เพื่อนๆดมดูเนาะว่า มันยังมีกลิ่นแอมโมเนียไหมถ้าถ้าหมดกลิ่นแอมโมเนียแล้วเนี่ยก็เราสามารถใช้ได้เนาะ แต่ถ้าเรายังดมแล้วมันเป็นกลิ่นแอมโมเนียนี่ก็อย่าพึ่งเนาะเพราะว่า ถ้ายังเป็นกลิ่นอยู่มันจะทำให้ไรแดงที่เราปล่อยมันตายได้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ก็จบเสร็จสิ้นไปแล้วเนาะสำหรับการทำน้ำเขียว ของ Over Green House ในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมมาทวนวัตถุดิบให้เพื่อนๆฟังอีกรอบนึงเนาะก็จะมีปุ๋ยยูเรียนะครับ ปุ๋ยสูตรเสมอสิบห้าก็ได้นะครับหรือสิบหกก็ได้เนาะแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับ แล้วก็มีอาหารไก่เล็กนะครับ มีอามิอามิแล้วก็ หัวเชื้อน้ำเขียวนะครับ ทั้งหมดที่ผมใช้ก็จะมีแค่นี้เนาะ สำหรับเพื่อนๆคนใดนะครับที่มีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถทักมาถามผมได้เลยเนาะหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบเนาะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนใดที่ อาจจะไปดูหลายๆช่องมาเนาะว่าอ๋ออ้าวทำไมของช่องอื่นใช้ อาหารปลาดุกล่ะช่องอื่นใช้รำข้าวล่ะหรือบางคนใส่ ปูนขาวไปด้วยเนาะก็มันแล้วแต่ ของสูตรของเขานะครับเพื่อนๆถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้เนาะผมก็เคยใช้มาหมดนะครับพวกอาหารปลาดุก รำข้าวหรือว่าปูนขาวที่ใส่ไปก็สามารถใช้ได้เนาะแต่เราก็เอามา ปรับใช้ในแบบของเรานะครับเพื่อนๆเพื่อนๆไปดูจากช่องอื่นมาก็สามารถเอามาปรับใช้เป็นสูตรของเราได้เนาะอย่างของบางคนอย่างพี่พี่ที่ผมไปซื้ออามิของเขาเนี่ยเขาใช้แค่ปุ๋ย ยูเรียปุ๋ย สูตรเสมอแล้วก็อามิแค่นั้นนะครับเขาใช้แค่สามอย่างเขาก็สามารถทำน้ำเขียวได้เนาะ เขาก็สามารถทำน้ำเขียวได้ใช้แล้วก็ไรแดงเขาก็บูมเต็มอ่างเหมือนกัน อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยเนาะเอาเราสามารถหาสูตรที่มันเหมาะกับเราได้นะครับ โอเคครับก็คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะที่เข้ามารับชม ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Over Green House ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ